ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอ้ายยังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอ้ายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ทายก็ยอมแช่เธอเข้ามา ทางสายที่9 นาฬิกาไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอ้ายยังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอ้ายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ทายก็ยอมแช่เธอเข้ามา ทางสายที่9 นาฬิกาไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอ้ายยังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอ้ายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ทายก็ยอมแช่เธอเข้ามา ทางสายที่9 นาฬิกาไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอ้ายยังสมสารคอยเธอ